I dare you to fix me.
สวัสดีจ้า วันนี้ป้านุชก็จะมาทำเมนู แกงไตปลานะคะทุกคน แต่ไม่มีอ่า ไม่มีน้ำไตปลานะทุกคนจ๋า ป้านุชก็จะใช้น้ำปลาร้าแทนนะคะ กะปิก็ไม่มีเนาะทุกคนจ๋า ก็ไม่เป็นไรนะ ทำแค่เรามีกินเนาะทุกคน อันนี้น้ำพริก เนี่ยป้านุชซื้อมาจากบ้านเนาะที่เมืองไทย อ่า น้ำพริก เป็นน้ำพริก อ่า น้ำพริกแกงไตปลา และนี่เป็นปลานะคะทุกคนจ๋า เป็นเนื้อปลาทั้งนั้นเลยเนาะ อืม ไม่ได้ไป ปิ้ง ไม่ได้ไปอะไรนะคะทุกคน เอาปลาแบบสดๆเลยนะ ที่ซื้อมาจากตลาดนะ แล้วอันนี้ก็เป็น อ่า <clears throat> หน่อไม้ อันนี้ก็เป็นผักที่ลูก เอ่อ ซีมิ ซี
Zucchini.
สุกินี <laughs> ป้านุชเรียกไม่เป็นทุกคน สุกินี เหมือนลูกบวบอะทุกคน เหมือนลูกฟักยาวๆอะ เออ ฟักทองอะเนาะ สุกินี เออ แล้วก็อันนี้ก็เป็นมันเนาะ เป็นมัน มันอะไรเนาะ เดี๋ยวป้านุชลอง กัดดูสิ อือหือ เป็นมันเทศนะคะทุกคนจ๋า มันเทศอย่างบ้านเรานะทุกคน อืม อย่างเดียวกันเลย ป้านุชจะใส่ไปด้วยเนาะทุกคน อืม อันนี้ก็ เอาตะไคร้มาต้มนะทุกคน ตะไคร้กับใบมะกรูดขาดไม่ได้เลยเนาะ ต้องใส่ไปด้วย เดี๋ยวป้านุชก็จะเอา พริกซองเนี่ยใส่ไปด้วยนะทุกคนจ๋า เดี๋ยวจะดูนะคะว่าหน้าตาเขาจะออกมาแบบไหนเนาะ อืม นี่นะคะ ตามมาจ้า ตามมาจ้า ตอนนี้ป้านุชก็ได้เอาพริกแกงลงมาแล้วนะคะทุกคนจ้า เอาพริกแกงมาคั่วเนาะ อืม กับน้ำปลาร้านะคะทุกคน แล้วก็ปรุงเครื่องไปพร้อมเลยนะทุกคนจ๋า อืม ใส่ของแซ่บๆนัวๆลงไปเลยเนาะทีเดียว นี่นะนะจ๊ะ น้ำพริกของเขา หน้าตาก็จะออกมา เป็นน้ำพริกแกงไตปลานะคะ เออ เดี๋ยวป้านุชก็จะได้เอา อ่า อะไรซุกินี่ ของที่ อ่า ชาวสวีเดนเขาเรียกกันเนาะทุกคนจ้า หรือว่าบวบนะทุกคน เหมือนบวบแหละทุกคน แต่มันเหมือนป้านุชเรียกว่ามันเหมือนฟักทองเนาะทุกคนจ้า เออ ลูกยาวๆอ่ะ อืม ป้านุชไม่รู้จักไง อันนี้ อันนี้ก็เป็นมันเทศนะคะทุกคนจ้า มันเทศมันแครอทเนาะ ไม่ใช่แครอทนะคะ เป็นมัน อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ นี่เป็นปลา เดี๋ยวป้านุชก็จะเอาผสมกันนะคะทุกคนจ๋า อ่า เดี๋ยวจะดูซิว่าจะอร่อยไหมคะ ทำไปมั่วๆแล้วกันเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็เดือดแล้วนะจ๊ะทุกคนค่ะ อืม แต่ยังไม่ได้ใส่ปลานะทุกคนใส่ผักลงไปก่อนเนาะ อืม ให้เขาเคี่ยวก่อนนะ เคี่ยวค่ะ เคี่ยวให้เขานุ่มๆ แต่ไม่ให้เละไงทุกคน อืม นี่ปลาอยู่นี่นะทุกคน เออ ปลาอยู่นี่เนาะ <coughs> ตอนนี้ป้านุชก็เอาปลาลงไปใส่แล้วนะคะทุกคนจ๋า เออ ให้เขาเดือดสักหน่อยเนาะ เดี๋ยวป้านุชก็จะกลับขึ้นกลับลงนะคะทุกคน อืม ไม่คนนะ เดี๋ยวจะเหม็นคาวเนาะ แล้วอันนี้ป้านุชก็ <coughs> ขนมจีนนะคะทุกคนจ๋า ขนมจีนเนาะ เอาขนมจีนแห้งนะคะทุกคนมาต้มนะ ประมาณสิบนาทีนะทุกคน อืม ต้มไปเลยสิบนาที เดี๋ยวเขาก็นิ่มเนาะ ก็จะกินกับแกงไตปลานะคะทุกคนจ๋า ก็จะกินกับแกงไตปลานี่นะคะ นี่ <coughs> เดี๋ยวเราก็จะคนแบบนี้เลยนะคะ อืม เอาข้างล่างขึ้นข้างบน ข้างบนลงข้างล่างเนาะ เขาเดือดอย่างแรงเลย ไม่เหม็นแล้วนะ คน ตอนนี้ก็หั่นปลาชิ้นใหญ่ๆเลยเนาะ ทุกคนจ๋า นี่ <coughs> จะไม่ให้เขาเละไงทุกคน อืม กลัว กลัวปลาเละไง กลับข้างล่างขึ้นข้างบน อ้าว นี่นะคะ <coughs> อุ้ย ขออภัยนะคะ ฉุน นี่ ต้องทำอย่างนี้เนาะ เดือดแล้วจ้าทุกคนจ๋า อ่า มาทานข้าวกับป้านุชนะวันนี้ มีข้าวด้วย ข้าวให้แฟนไง มันเผ็ดมากทุกคน เดี๋ยวก็กินไม่ได้ไงเนาะทุกคนจ๋า เออ ปลาของป้านุชก็จะเป็นขนมจีนนะทุกคนจ๋า ตามมาจ้า ตามมาจ้า หน้าตาออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะ แกงไตปลาของป้านุชเนาะ ใส่ไปสารพัดเลยนะคะทุกคนจ๋า แกงไตปลาเนาะ คนไทยทำ <laughs> ปกติคนใต้เขาจะทำนะคะทุกคนค่ะ เออ ป้านุชทำไม่เป็นไง ก็เลย ก็เลยต้องหัดนะคะทุกคน เออ หน้าตาออกมาแบบนี้เลยนะคะทุกคนค่ะนี่ น่าทานมากๆเลยนะทุกคน เออ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วจ้าทุกคน แกงไตปลาของป้านุชนะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยดูนี่ อือหือ ปลา ก็จะมีปลา มีหน่อไม้ ซีซีกูมิ
Su- zucchini.
ซูกินี่ <laughs> ต้องขออภัยเรียกไม่ถูกซูกินี่ ลูกซูกินี่สองลูกเลยเนาะทุกคน อืมก็ปลาปลาก็จะประมาณหนึ่งกิโลนะคะ แล้วก็มีอืมอันนี้คืออะไรล่ะ มันมันเทศ เออ มันเทศบ้านเราก็จะเรียกมันเทศนะทุกคน เออ อร่อยยั่วๆเลยวันนี้ แซ่บๆยั่วๆเลยนะคะ ทุกคนจ๋ามีขนมจีนตามมาด้วยนะคะ ดูนะ เออ อันนู้นก็สลัดเนาะ อ่า เพื่อนๆจ๋าตามมาจ้ามาทานอาหารกับป้านุชนะคะ เดี๋ยวป้านุชจะจบคลิปสั้นๆก่อนนะทุกคน ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะ เพื่อนๆจ๋าบ๊ายบา ย
I dare you to fix me.